นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะญาติแรงงานไทยวอนนายกเศรษฐาช่วยสามีและคนไทยรอดพ้นสงครามอิสราเอลค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หมู่ สิบเจ็ด บ้านซำตะวัน ตำบลหนองยาลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนายสุกิจเหลืองสกุลไทย นายอำเภอกันทรลักษ์ได้มอบหมายให้นางสาวอัชราสกุลศักดิ์ถาวร ปลัดอาวุโสอำเภอกันทรลักษ์พร้อมทีมแพทย์โรงพยาบาลกันทรลักษ์ร่วมกับผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของนายโอวาทสุริยศรีอายุ สี่สิบ ปี แรงงานไทยที่อิสราเอล หลังถูกควบคุมตัวจากการสู้รบสงครามระหว่างฮามาสโจมตีอิสราเอล เมื่อช่วงวานนี้ เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและถูกจับเป็นตัวประกัน ซึ่งที่บ้านหลังดังกล่าวได้พบกับนางสาวกัญญรัตน์สุริยศรีอายุ สามสิบเก้า ปี ภรรยาของนายโอวาทกำลังนั่งติดตามข่าวสารของสามีจากสื่อต่างๆอย่างใกล้ชิด โดยมีญาติพี่น้องแห่ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเพื่อขอให้ปลอดภัย นางสาวกัญญรัตน์สุริยศรีอายุ สามสิบเก้า ปีเล่าค่ะว่าตนและสามีคือนายโอวาทแต่งงานมีลูกด้วยกันสองคนเป็นลูกชายทั้งคู่คนโตอายุ สิบห้า ปี คนเล็กอายุ สิบสาม ปี ก่อนหน้านี้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำสวน ต่อมาสามีได้ติดต่อหางานทำที่ต่างประเทศกับทางกระทรวงแรงงานถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ครั้งแรกไปทำงานที่ประเทศเกาหลีสัญญา ห้า ปี และเมื่อครบสัญญาก็กลับมาอยู่บ้านดังเดิม จากนั้นเมื่อช่วงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล กับนายจ้างฟลาเวอร์ที่ ดี เอ็น Nature South Third เป็นแรงงานทำสวนผักและผลไม้โดยผ่านกระทรวงแรงงานเช่นเดิมสัญญา ห้า ปี ปัจจุบันทำงานผ่านมาแล้ว สอง ปี สอง เดือน ซึ่งปกติทุกวันตนจะคุยผ่านแชท Facebook สื่อสารสอบถามความเป็นอยู่กันเป็นประจำทุกวัน ล่าสุดเมื่อช่วงสายของวันนี้ สามีตนได้ทักแชทมาบอกตนว่ายิงกันแล้ว ซึ่งเป็นข้อความสุดท้ายจากนั้นตนพยายามโทรหาแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย กระทั่งมาทราบจากสื่อต่างๆว่าเกิดสงครามยิงกัน จนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต และถูกจับเป็นตัวประกันเป็นจำนวนมาก ตนจึงรู้สึกตกใจมากทำอะไรไม่ถูกจนแทบเป็นลม ได้แต่รอฟังข่าวจากทางราชการและจากสื่อต่างๆ ต่อมาได้มีญาติของสามีตนที่ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศได้ส่งภาพถ่ายเหตุการณ์ชายฉกรรจ์แต่งกายคล้ายทหารไม่ทราบฝ่าย พร้อมอาวุธปืนจำนวนสองคน ยืนคุมบังคับให้สามีตนพร้อมกับคนอื่นๆอีกรวมสี่คน ถอดเสื้อนอนหมอบลงกับพื้น ซึ่งตามภาพปรากฏรูปของสามีตน คือชายคนแรกจากฝั่งขวามือ มีรอยสักที่หัวไหล่ของแขนทั้งสองข้างและแผ่นหลัง ซึ่งตนยืนยันว่าคือสามีตน ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้ก็เคยมีเกิดขึ้น แต่ก็ไม่รุนแรงถึงขนาดนี้ ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงมาก สาเหตุที่สามีต้องไปทำงานต่างประเทศก็เพื่ออยากจะหาเงินเก็บไว้ให้ลูกเรียนหนังสือ และนำมาเป็นทุนทำไร่ทำสวนทำการเกษตร และเป็นทุนปลูกทุเรียนภูเขาไฟ เพราะงานที่ต่างประเทศสามารถหาเงินได้เร็วกว่าบ้านเรา และถ้าหากกลับมาครั้งนี้ ตนจะไม่ให้สามีตนไปทำงานต่างประเทศอีกแล้ว ตอนนี้ยอมรับว่าเป็นห่วงมากคิดไปต่างๆนานา เกรงว่าจะได้รับอันตราย ตอนนี้ไม่อยากคิดไปไกล เพราะกลัวจะเสียกำลังใจ ได้แต่คิดว่าเขาคงปลอดภัย ซึ่งตนได้ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ เพื่อบนบานศาลกล่าวให้เขากลับมาปลอดภัย และอยากฝากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือคนงานและแรงงานไทยไม่ว่าจะเป็นชาติใดที่ตกชะตากรรมเดียวกันกับสามีตน ขอให้ทุกคนปลอดภัยและโดนปล่อยตัว ตอนนี้ตนคิดว่าสามีตนคงแค่โดนจับเป็นตัวประกัน เพราะมีรูปถ่ายส่งมายืนยัน และขอให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ช่วยเหลือให้คนไทยรอดพ้นจากอันตราย และพากลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกคนไม่เพียงเฉพาะสามีตน แต่ขอให้คนไทยทุกคนปลอดภัยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องแรงงานชาวไทยที่อยู่ในอิสราเอลทุกท่านปลอดภัยค่ะ ด้านครูเงินเดือน เจ็ดพัน ไม่พอใช้ ลาออกมาขายส้มตำรายได้พุ่งวันละ สี่หมื่น บาทค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ได้เดินทางไปที่ร้านส้มตำครูติ่ง ตั้งอยู่บริเวณริมถนนทางหลวงหมายเลข สองสี่ โชคชัยเดชอุดม บ้านเดือนอก ตำบลตาอุด อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ หลังได้รับแจ้งจากลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านว่า ร้านนี้ส้มตำอร่อยและมีอาหารหลากหลาย ไม่ได้มีแต่ส้มตำอย่างเดียว มีให้เลือกหลายเมนูเมื่อไปถึงได้พบกับนางสาวสร้อยสุดาสิทธิสรอายุ สามสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบ หมู่ เก้า ตำบลตาอุด อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เจ้าของร้าน พร้อมด้วยพนักงานกำลังสารวนเร่งมือตำส้มตำและเสิร์ฟอาหารอย่างคึกคัก ทั้งลูกค้าที่สั่งรับประทานในร้านและซื้อกลับบ้านจนต้องต่อคิวยาวเหยียด ลูกค้ารายหนึ่งอาชีพค้าขายกล่าวว่าเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้มานานเมนูที่ชอบมากๆก็คือตำทะเล เพราะใช้กุ้งหอยปูตัวใหญ่มาก อร่อยคุ้ม ราคาไม่แพง บางวันก็มารับประทานที่ร้าน บางวันก็จะมาสั่งซื้อกลับไปรับประทานที่บ้าน ณ นอกจากนี้ รับประทานที่ร้าน บางวันก็จะมาสั่งซื้อกลับไปรับประทานที่บ้าน และนอกจากนี้ยังรับหิ้วไปฝากเพื่อนๆที่สั่งซื้ออีกด้วย นางสาวสร้อยสุดาสิทธิสรเจ้าของร้านกล่าวค่ะว่าเดิมทีตนเป็นครูอัตราจ้างเงินเดือน เจ็ดพัน บาท หลังเลิกเรียนและช่วงปิดเทอมตนได้ใช้เวลาว่างเปิดร้านขายส้มตำที่บ้าน ขายไปขายมารสชาติติดปากอร่อยจนเป็นที่เลื่องลือ คนรู้จักเยอะ ขายดีทั้งส้มตำและน้ำปลาร้า จึงได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นครูมาเปิดร้านขายส้มตำ ปีนี้เป็นปีที่สามเมนูยอดฮิตของทางร้านตอนนี้ ก็จะเป็นตำทะเลรวม ตำหอยนา ตำข้าวโพด ตำปูปลาร้า ตำป่าเป็นต้น และอาหารอีกหลากหลายเมนูอาทิ ต้มไก่บ้านยกหม้อ ลาบหมู ลาบเป็ด ไก่ย่าง คอหมูย่าง และอีกมากมาย เปิดบริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ หยุดทุกวันจันทร์ สาเหตุที่ลูกค้าเต็มร้านจนแน่นทุกวันตนคิดว่าเป็นเพราะรสชาติของปลาร้าฝีมือแม่ ที่แม่เป็นคนหมักเอง วันแรกที่ขายส้มตำมีรายได้วันละ หนึ่งพัน บาท หลังๆมามีลูกค้าติดใจรสชาติและมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนบางวัน โดยเฉพาะช่วงเทศกาลขายได้สูงสุดต่อวันวันละ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกวัน และเมื่อเทียบรายได้จากการเคยเป็นครูเงินเดือน หนึ่งเดือนได้ เจ็ดพัน บาทกับถ้าเราขายได้วันเดียวได้เงิน เจ็ดพัน บาท มันก็ดูต่างกันเยอะมาก จึงได้ตัดสินใจออก แรกๆญาติๆก็ต่อต้าน ว่าเป็นครูอยู่ดีๆ ทำไมจะต้องลาออกมาขายส้มตำ แต่พอทุกคนเห็นรายได้ทุกคนก็เข้าใจค่ะ เปิดประสบการณ์กับมุมมองที่สูงขึ้นณหอศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเทศบาลเมืองศรีสะเกษได้จัดสร้างหอศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติขึ้นภายในเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษโดยสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีความสูง แปดสิบสี่ เมตร มี สิบหก ชั้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา เพื่อให้เป็นที่ศึกษาเรียนรู้สำหรับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป โดยชั้นที่หนึ่งมีการจัดแสดงภาพประวัติศาสตร์ของเมืองศรีสะเกษจัดแสดงวิถีชีวิตของชาวศรีสะเกษและแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปชั้นที่สองได้จัดแสดงภาพบุคคลสำคัญที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษมีห้องมินิเธียเตอร์มีจัดนิทรรศการด้านความรู้มากมายชั้น สิบหก เป็นที่ชมทัศนียภาพรอบตัวเมืองศรีสะเกษมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา นายฉัตรมงคลอังคสกุลเกียรตินายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษเปิดเผยค่ะว่าหอศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาจึงได้สร้างความสูง แปดสิบสี่ เมตรเพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของท้องถิ่นอีกทั้งเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวประชาชนชาวศรีสะเกษและต่างจังหวัดมาเที่ยวชมหอศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติขึ้นชมทัศนียภาพรอบตัวเมืองศรีสะเกษมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา หอศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติเปิดให้เข้าชมวันอังคารถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์ค่าเข้าชมเด็กและนักเรียน ยี่สิบ บาทผู้ใหญ่ สามสิบ บาทผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเด็กส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อย เซนติเมตรเข้าชมฟรีพระภิกษุสามเณรเข้าชมฟรีเฉพาะวันพระสถาบันการศึกษาหน่วยงานราชการชมรมสมาคมประสงค์เข้าชมเป็นหมู่คณะโปรดทำหนังสือส่งถึงนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษสำนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษถนนขุขันธ์อำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะ และเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกษขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนหรือหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงโดยใช้บวรเป็นฐานในการพัฒนาในปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก มีโรงเรียนหรือชุมชนเข้าร่วมโครงการ หกร้อยสามสิบแปด โรงเรียนหรือชุมชนค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าที่โรงเรียนบ้านโพโนนจานอีลอก ตำบลโพ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานการประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง นายทิวารุงแก้ว ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษ นายสาครผมพันธ์ หัวหน้าฝ่ายกิจกรรมนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ได้นำคณะสื่อมวลชนออกเยี่ยมโรงเรียนบ้านโพโนนจานอีลอก โรงเรียนที่ชนะเลิศระดับจังหวัด สาขาโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยมีนายประเสริฐวิเวกวัง ประธานกรรมการสถานศึกษา นายเคนนายนิต กำนันตำบลโพ นายลึกศรีหาวงศ์ประธานที่ปรึกษาโรงเรียน นายประดิษฐ์บางสำรวจ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโพ นายสุพิษชูชื่น ผู้ใหญ่บ้านอีลอก นางมายุรีคิงคำ ผู้ใหญ่บ้านนนจาน นางธัญภายอดใส ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโพ นายรุ่งวิทย์ชแลมไทยสงฆ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพ นายหอมศิลป์ดวงสนอกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านโพนนจานอีลอก นายสุพัฒน์ถนอมทรัพย์ สารวัตรกำนันตำบลโพ นายเจือจุนเหลาที่ปรึกษาโรงเรียนบ้านโพนนจานอีลอก คณะครูบุคลากรนักเรียนและผู้ปกครอง ให้การต้อนรับและเข้าร่วมกิจกรรม นายทิวารุงแก้วประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ตามที่ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษพุทธสมาคมจังหวัดศรีสะเกษศูนย์ส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดศรีสะเกษมูลนิธิหลวงปู่สวง มูลนิธิพัฒนาการศึกษาเพื่อชุมชนพสช มูลนิธิโพลพลือวัดบ้านขยุง กองทุนหลวงพ่อพระตาตนวัดสำโรงเกียรติ กองทุนที่วารุงแก้วเพื่อการศึกษาศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ชมรมรักถิ่นจังหวัดศรีสะเกษสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษคณะกรรมการประสานงานเพื่อการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษคปส หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษสภาพัฒนาสตรีจังหวัดศรีสะเกษศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษชมรมครูประถมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษเครือข่ายเกษตรอินทรีย์วิถีศรีสะเกษสู่ครัวโลก องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษและมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนหรือหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงโดยใช้บวรบ้านวัดโรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามรายละเอียดที่ทราบแล้วนั้น และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห ร้อยหกสิบหก มีโรงเรียนหรือหมู่บ้านเข้าร่วมโครงการจำนวน หกร้อยสามสิบแปด โรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างความเอื้ออาทรปลองดองสมานฉันท์ของคนในชุมชน และเพื่อน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติทั้งนี้ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน คณะกรรมการจึงได้สรรหาโรงเรียนหรือชุมชนต้นแบบระดับจังหวัด บัดนี้การสรรหาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลปรากฏดังนี้ สาขาโรงเรียนประถมศึกษาประกอบด้วย โรงเรียนต้นแบบระดับเพชรอันดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนบ้านมะขามอำเภอขุขันธ์ โรงเรียนต้นแบบระดับเพชรอันดับสองได้แก่ โรงเรียนบ้านหมักเขียบอำเภอเมืองศรีสะเกษ โรงเรียนต้นแบบระดับเพชรอันดับสามได้แก่ โรงเรียนบ้านสิริขุนหารอำเภอขุนหาร และโรงเรียนต้นแบบระดับเพชรอันดับสี่ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลโพธิสุวรรณอำเภอโพธิสุวรรณ สาขาโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาประกอบด้วย โรงเรียนต้นแบบระดับเพชรอันดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนบ้านโพนนจานอีลอกอำเภอเมืองศรีสะเกษ โรงเรียนต้นแบบระดับเพชรอันดับสองได้แก่ โรงเรียนบ้านสำโรงเกียรติอำเภอขุนหาร โรงเรียนต้นแบบระดับเพชรอันดับสามได้แก่ โรงเรียนบ้านปราสาทเยออำเภอไพรบึง และโรงเรียนต้นแบบระดับเพชรอันดับสี่ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัยอำเภออุทุมพรพิสัย สาขาโรงเรียนมัธยมศึกษาประกอบด้วย โรงเรียนต้นแบบระดับเพชรอันดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนพยุวิทยาอำเภอพยุ โรงเรียนต้นแบบระดับเพชรอันดับสองได้แก่ โรงเรียนห้วยทับทันวิทยาคมอำเภอห้วยทับทัน โรงเรียนต้นแบบระดับเพชรอันดับสามได้แก่ โรงเรียนละลมวิทยาอำเภอภูสิงห์ และโรงเรียนต้นแบบระดับเพชรอันดับสามได้แก่ โรงเรียนศรีแก้วพิทยาอำเภอศรีรัตนะ และสาขาชุมชนต้นแบบประกอบด้วย ชุมชนต้นแบบระดับเพชรอันดับหนึ่งได้แก่ ชุมชนบ้านหนองเตยหมู่ที่สองและหมู่ที่เก้าร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองเตยอำเภอพยุ ชุมชนต้นแบบระดับเพชรอันดับสองได้แก่ ชุมชนบ้านโนนหนองสิมร่วมกับโรงเรียนบ้านโนนหนองสิมอำเภอน้ำเกลี้ยง ชุมชนต้นแบบระดับเพชรอันดับสามได้แก่ ชุมชนสำโรงระวีหนองถมหนองเทาหนองแคนสะพุงน้อย ร่วมกับโรงเรียนอนุบาลศรีรัตนะอำเภอศรีรัตนะ ชุมชนต้นแบบระดับเพชรอันดับสามได้แก่ ชุมชนบ้านเตาเหล็ก บ้านหนองน้ำขุ่น ร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองน้ำขุ่นอำเภอห้วยทับทัน และชุมชนต้นแบบระดับเพชรอันดับสามได้แก่ ชุมชนบ้านโรงระ ร่วมกับโรงเรียนบ้านขี้นาคอำเภอปรางกู การตรวจเยี่ยมติดตามประมวลผลโครงการโรงเรียนหรือหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงระดับจังหวัดในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ทรงคุณวุฒิดังต่อไปนี้ ประเภทประถมศึกษาพระครูไพโรจน์อินทสาร รองเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ นายอุดมบุตรสุพรรณผู้ทรงคุณวุฒิ นายวรการน้อยสงวนผู้ทรงคุณวุฒิ นายทวีชัยคำแพงผู้ทรงคุณวุฒิ นายวินัยธรรมเที่ยงผู้ทรงคุณวุฒิ ประเภทมัธยมศึกษา พระครูจันทสารพิมล เจ้าคณะอำเภอพยุ นายอุทัยสาคัมภีร์ผู้ทรงคุณวุฒิ นายศึกลูกอินผู้ทรงคุณวุฒิ นายถาปนพงศ์ริมหนองอ่างผู้ทรงคุณวุฒิ นายจิตนาสิงโตผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา พระครูสุเมธศิลคุณ รองเจ้าคณะอำเภอราศีสไลย นายตรีเพชรหานชัยผู้ทรงคุณวุฒิ นายวุฒิศักดิ์สุราวุฒิผู้ทรงคุณวุฒิ นายเสรีแสงลับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมหาพุทธาราม นายวีรวัฒน์ธรรมแสงผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลห้วยทับทัน และประเภทชุมชน พระครูมหาสนองขันติทโรปริยนธรรมเก้ารองเจ้าคณะอำเภอกะทะลัก นายสมบูรณ์บัวหอมผู้ทรงคุณวุฒิ นายอัมพรปัดพรหมผู้ทรงคุณวุฒิ นายเด่นชัยเขตสกุลผู้ทรงคุณวุฒิ นายณรงค์จำปาผู้ทรงคุณวุฒิ ดรเพ็ญศรีสารีบุตรผู้ทรงคุณวุฒิ จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก